สวัสดีค่ะ ได้เวลากินตำบักหุ่งแล้ว อยากมาหลายมื้อแล้ว บ่แม่นธรรมดา เด้อ ตำบักหุ่ง กินกับหัวหอย หัวหอยมีแต่หัวใหญ่ๆ มา หัวบักใหญ่หนึ่ง ต้มแล้ว ต้มอย่างเดียว เนี่ย ตำใส่บักถั่วฝักยาวสองฝัก สองหน่วย ผู้ใดอยากบ่ลวก มีเรื่องเว้าให้ฟัง <laughs> คนก็มักทักแชทเข้ามาสอนข้อยเนาะ ให้สติเตือนใจข้อยแหน่ ก็เข้าใจอยู่ดอกว่าเพิ่นหวังดีเนาะ เฮาก็บ่ได้ไปซีเรียส แต่ว่าบางเทื่อมันก็ บางเทื่อเฮาคิดว่าบ่น่าสอนจ้ะ ข้อยบ่แม่นเด็กน้อย พูดถึงพระในบ้าน ผู้ใดมีก็ดี บอกเลย พระในบ้านผู้ใดสิบ่รู้จัก ผู้เฒ่า ผู้แก่ พ่อแม่เจ้าของ สำหรับคนที่มีมันก็ดี เฮ็ดดี ปฏิบัติให้มันดี มันก็ได้ดีแต่เจ้าของ สำหรับคนที่มีเด้อ สำหรับข้อยมันบ่มีอะ ไปถามไทบ้านเบิ่งเลยจ้ะ ข้อยมีไผ ไทบ้านเขารู้จักข้อยเบิดซุคน บ้านข้อย หัวหอย ผักหลายๆ ผักกระถินอ่อน เรื่องนี้บ่ดราม่าเด้อ แต่ว่าข้อยว่าเรื่องหมู่นี้บ่ต้องเอาเรื่องทักแชทไปเว้าบอกไผซักกะซ่าง ผู้ลางคนเขาอาจสิบ่มัก เขาอาจสิบล็อกเจ้า เขาอาจสิโทรด่าเจ้าก็ได้ สำหรับข้อย ข้อยบ่ได้ด่าไผดอก ข้อยว่าเขาสิบ่รู้ เพราะว่าครอบครัวข้อยมีอยู่สี่คน มีข้อย มีคุณสา แล้วก็มีลูก เบิดส่ำนั้นล่ะ บ่มีดอกผู้เฒ่าผู้โถอะ มีแต่ข้อยเฒ่าผู้เดียว ข้อยบ่ได้เครียดดอก แต่ข้อยว่ามันบ่คือ เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เขาสิเฮ็ดดี เขาบ่เฮ็ดดี เขาเรื่องของเขา มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้อื่น แม่นบ่จ๊ะ ข้อยเคิ่งคนล่ะ ข้อยรู้จักเบิดล่ะ ของหมู่เนี่ย ผักกระเฉดอ่อน บ่แม่นว่าเจ้าของมีแม่เฒ่าๆ มีพ่อเฒ่าๆ ปู่ย่าตายายเฒ่าๆ แล้วเอาเจ้าของไปสอนผู้อื่นเด้ บ่แม่น พวกเจ้าเฮ็ดได้ มีอยู่ได้ อันมีจั่งซั้นได้ก็ดี ปูดอง โอ้ แซ่บแฮง หน่วยใหญ่ๆ สิกินเบิดบ่เนี่ย กึบๆ ผู้ลางคนเขาสิว่า มึงสิจั่งไปสอนเขา คนละขั้ว คนละเฮือน ข้อยก็เบิ่งโปรไฟล์ลาวคือกันอยู่ ข้อยเบิ่งโปรไฟล์ลาวอยู่ ฐานะก็ไคแหน่ มีพ่อมีแม่ มีปู่ย่าตายายครบเซตนะ ก็ดีแล้วล่ะ ข้อยก็คนธรรมดา รู้จักทำงานทำการ รู้จักทำมาหากิน ข้อยบ่ได้ไปเฮ็ดผู้ใดเดือดร้อน อีกอย่างข้อยบ่ได้อยู่ซื่อๆ ซ้ำ บ่ได้ไปนั่งต้มนั่งตั๋วผู้ใด เช้ามาก็ทำงาน เลิกงานก็ขึ้นห้อง ว่างจากงานก็ลงคลิป วันอาทิตย์ก็หยุดพักผ่อน ส่ำนั้นล่ะ บ่มีหยัง วนเวียนอยู่จั่งซี้ล่ะ เจ้าลองมันแต่ แซ่บ เสียงสิดังแน่ เฮาเฮ็ดคลิปลง เฮาเอาความม่วน เฮาบ่ต้องการสอนไผ เฮาย้านคนอื่นเขาซังเฮา บางเทื่อเขาบอกบางคนน่ะ เขาบ่คิดคือเฮา ใจคนเว้า เขาก็สิหวังดีหั้นล่ะ แต่ใจผู้ฟังมันคนละอย่าง เขาอาจสิคิดว่าผู้ทักแชทไปหาเขา คือกับเขาบอกเขาอาจสิดูถูกเขาก็ได้ เพราะความคิดมันบ่คือกัน ผู้เขียนบ่คิดหยัง ผู้ฟังเขาคิดหลาย ไปแล้วจ้า แซ่บอยู่ บ่เบิดดอก คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะ บ๊ายบาย